สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับอาจารย์สมนทานะคะทางออนไลน์เช่นเดิมค่ะ แต่วันนี้เราพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของไฟฟ้าคราวที่แล้วจำได้ไหมคะ เราทำการต่อวงจร ไฟฟ้ากันไปแล้วนะคะ ต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของวงจรอีก เช่นเดียวกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมเปิดหนังสือหน้า ห้าสิบเก้า ถึง หกสิบสาม ไว้ได้เลยค่ะ นักเรียนดูนะคะ วันนี้ครูนำวงจรสองวงจรให้นักเรียนดูวงจรปิดกับวงจรเปิด เอ๊ะเป็นยังไง เหมือนกับเราต่อวงจรคราวที่แล้วต่อวงจรไฟฟ้าไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าไฟเราก็ติดถ้าเราต่อให้ครบ วงจรปิด เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ หลอดไฟฟ้าสว่าง เอ๊ะปิดทำไมไฟสว่าง คำว่าวงจรปิดมันหมายถึงว่าการต่อวงจรนี่มีแหล่งกำเนิดไฟฟ้าคือถ่านไฟฉาย นะคะ เดินไปออกจากขั้วบวกไปผ่านสวิตช์สวิตช์ตัวนี้เป็นตัวสำคัญค่ะเป็นตัวตัดต่อวงจร ผ่านไปยังหลอดไฟแล้วก็ออกมายังด้านนี้นะคะ มายังขั้วลบ อย่างนี้เราเรียกวงจรปิดไม่มีช่วงไหนเปิดเลยปิดตลอด ทำให้ เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดนี้ทำงานได้ สวิตช์เป็นตัวตัดต่อ แต่พอมันดูอันนี้นะคะ วงจรเปิด มีถ่านเหมือนกัน เดินไปทางขั้วบวกไปถึงอ้าวแต่สวิตช์ถูกยกขึ้นเห็นไหมคะ ขามันยกขึ้น ตรงนี้เปิดแล้วค่ะ วงจรไม่ต่อกันละไฟดับค่ะไม่ยอมติดเลยให้เดินยังไงก็ไม่ครบวงจรเพราะตรงนี้ถูกเปิดขึ้น ดูสัญลักษณ์นะคะ ถ้าวงจรปิด สัญลักษณ์จะปิด อันนี้คือสวิตช์ต่อกัน วงจรครบนะคะ วงจรครบ พอวงจรเปิดตรงนี้เปิด ไฟไม่สามารถเดินผ่านได้ ไฟดับ เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่สามารถทำงานได้นะคะ เพราะฉะนั้นวงจรปิดก็คือ วงจรของไฟฟ้าเดินครบวงจร ถ้าวงจรเปิดคือเปิดคือ วงจรไฟฟ้าเดินไม่ครบ ถูกเปิดออกด้วยสวิตช์อันนี้ อันนี้คือวงจรปิดและวงจรเปิด ต่อไปดูนะคะ เรื่องของตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้านักเรียนรู้มาบ้างแล้วนะคะ ตัวนำไฟฟ้าคือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ ส่วนใหญ่จะเป็นประเภทโลหะ เช่นเงินทองแดงอลูมิเนียม เอาไปจี้ปั๊บไฟฟ้าผ่าน ถ้าเรามือเปล่าๆไปจับ ไปจี้กับไฟดูดแน่ๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะ ส่วนฉนวนไฟฟ้าคือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน หรือไหลผ่านได้ไม่ดี ส่วนใหญ่ไม่ผ่านค่ะ พลาสติก ไม้ แก้ว ยาง และก็ผ้า ให้นักเรียนจำไว้นะคะ ตัวนำไฟฟ้าคือ ตัวนำที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่าน ฉนวนไฟฟ้าคือ ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านค่ะ สรุปนะคะนักเรียน วงจรปิดคือวงจรที่ไฟฟ้าเดินครบวงจร เครื่องใช้ไฟฟ้าทำงานได้ค่ะ ส่วนวงจรเปิด วงจรไฟฟ้าเดินไม่ครบวงจรค่ะมีช่องว่างอยู่ จะทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ทำงานนะคะ ส่วนตัวนำไฟฟ้าคือวัตถุหรือวัสดุที่กระแสไฟฟ้าสามารถไหลผ่านได้ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกโลหะนะคะ และฉนวนไฟฟ้าคือวัสดุที่กระแสไฟฟ้าไม่สามารถไหลผ่านได้ได้แก่พวกแก้วไม้ยางผ้าอะไรต่างๆนะคะ วันนี้ครูมีงานฝากให้นักเรียนได้ทำนะคะ ให้นักเรียนได้เลือกไม่ยากเลยนะคะ หวังว่านักเรียนคงทำได้นะคะ สวัสดีค่ะ